ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่สนใจในเรื่องราวของแม่มด โดยเฉพาะแม่มดแก่ๆหน้าตาพิสดารของยุโรปยุคกลางที่ชอบทำเรื่องสยองสยองอย่างการกินเด็ก หรือร่ายคำสาปประหลาดๆใส่ผู้คน คุณก็อาจจะสนใจในเรื่องราวของ Ladies of the Wood ใน The Witcher ภาค สาม ซึ่งเป็นตัวละครหลักที่มีความสำคัญมากครับ พวกมันถูกเรียกว่าสามนางเฒ่าหรือโครน แห่งบึงครุกแบก หรือที่ชาวบ้านที่บูชาพวกมันเรียกมันว่า Ladies of the Wood แต่ส่วนตัวแอนนิกเรียกมันว่า มนุษย์ป้าสามแม่ครัวครับ พวกมันคือแม่มดสามตนที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้กลางบึงในเวเลน ตำนานเล่าว่าพวกมันเป็นสามพี่น้องที่มีอำนาจปกครองดินแดนรกร้างทั้งหมดใน No Man's Land แต่เล่นมาทั้งเกมก็ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกครับว่ามันเป็นตัวอะไรหรือมาจากไหนกันแน่ ในคลิปนี้เราจึงจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวของมัน จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ทั้งในเกมและนอกเกมกันครับ แต่ขอเตือนไว้หน่อยนะครับว่าคลิปนี้นะมีการสปอยตอนจบของเกมด้วย เพราะฉะนั้น spoiler alert ครับ intro มา ในดินแดนเปลี่ยวร้างของโลกเป็นที่อยู่อาศัยของสารพัดสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ยิ่งกว่ามนุษย์คนใด ไม่ว่าจะคนธรรมดาหรือนักเวทผู้มีอายุวัฒนะ เก่าแก่ยิ่งกว่าพวกเอลฟ์หรือคนแคระซะอีก สามนางเฒ่าแห่งบึงครุกแบก ก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าชื่อจริงของพวกมันคืออะไร หรือพวกมันเป็นอสุรกายประเภทไหน บางก็ว่าพวกมันเป็นลูกสาวของนายหญิงที่แท้จริงของป่าแถบเวเลน ขุมพลังอำนาจเก่าแก่โบราณที่ล่วงรู้ทุกสิ่งแต่ถูกลืมเลือนไปแล้วตามกาลเวลา บ้างก็เชื่อว่านางเป็นร่างอวตารภาคหนึ่งของเทพีมลิทะเล เทพีแห่งธรรมชาติและการถือกำเนิดที่มีสามภาคด้วยกัน นั่นคือหญิงสาว สตรีตั้งครรภ์วัยกลางคน และหญิงแก่ที่ใบหน้ามีแต่ริ้วรอยเหี่ยวย่น ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ายายป้าสามแม่ครัวเนี่ยเป็นภาคไหน เช่นเดียวกับ monster ตัวอื่นๆใน The Witcher พวกโครนแห่งบึงครุกแบก ดูจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานแม่มดปีศาจหลายอย่างในยุโรปเช่นปีศาจกินเด็กบาบายากาจากตำนานของชาวสลาฟ หรือตำนานสามเทพธิดาแห่งโชคชะตา ที่ปรากฏในปกรณัมยุโรปทุกประเทศ ทั้งเทพธิดามอยรายของกรีก หรือนอนส์ของชาวนอร์สและชาวเยอรมนิก และแรงบันดาลใจที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ เรื่องราวของสามแม่มดประหลาด ที่เรียกว่า Weird Sister ในบทประพันธ์แม็กเบธของวิลเลียมเชคสเปียร์ ซึ่งมีพลังในการควบคุมชะตาชีวิตของคนได้เหมือนกับพวกโครนในเวเลนอันที่จริงแล้วในคลังข้อมูลมอนสเตอร์ในเกมเนี่ยก็มีการกล่าวถึงบทละครที่เรียกว่า Macbeth หรือ Vacmet
This blow might be the be-all
ซึ่งดูแล้วก็น่าจะลอกมาจาก Macbeth แบบเต็มๆเลยครับ
here.
What's that?
Vakmeth, Act one, Scene seven.
แต่ไม่ว่าแท้จริงแล้วพวกมันจะเป็นตัวอะไร ผู้คนใน Velen ก็ตั้งชื่อให้พวกมันครับ ตนหนึ่งมีชื่อว่าวิเวส ผู้ถักทอผ้าวิเศษจากเส้นผมของมนุษย์ บรูเวส ผู้ปรุงยาวิเศษจากสมุนไพรและส่วนผสมสุด hardcore อื่นๆ และวิสเปส ผู้รับฟังเสียงกระซิบใน Velen เรียกรวมๆกันว่าท่านหญิงผู้แสนดี ไม่ได้ดีธรรมดานะครับ ต้องดีแบบมียอยักษ์กะลันนะครับ เพราะพวกมันปกครอง Velen ด้วยกำปั้นเหล็ก ใครก็ตามที่บูชานางจะต้องยอมรับคำสั่งทุกอย่างโดยไม่ไต่ถาม ส่งมอบเครื่องสังเวย รวมถึงส่งบรรดาเด็กกำพร้าไปให้พวกมันเลี้ยงดู หรือจริงๆก็คือขุนให้อ้วนเอาไว้ทำจิ้มจุ่มมากกว่า แต่ถึงจะโดนกดขี่แค่ไหน สาวกที่บูชานางก็ยังคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าครับ เพื่อแลกกับการได้รับพรวิเศษตามที่ต้องการ หรือความช่วยเหลือให้พวกชาวบ้านรอดจากภยันอันตราย และการอดตายในช่วงภัยพิบัติหรือสงคราม ดีกว่าไปเสี่ยงดวงกับพวกสัตว์ประหลาดโจรหรือพวกทหารหนีทัพที่จะมาปล้นฆ่าพวกชาวบ้านเอาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยพวกป้าๆแกก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ปล่อยให้สาวกเดือดร้อนเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกนั้นทำอะไรให้ไม่พอใจ ดีไม่ดีพวกมันอาจจะเป็นคนร่ายคำสาปใส่เองเพื่อลงโทษด้วยซ้ำ พวกโครนยังมีอำนาจในการควบคุมสัตว์ประหลาดต่างๆ รวมถึงส่งอสูรระดับบอส อย่างฟีนไปโจมตีคนที่ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนหรือขัดคำสั่งนาง ไม่ก็ลักพาตัวคนที่พวกมันต้องการมาเป็นทาส เรียกได้ว่าเป็นแก๊งอำนาจมืดแบบครบวงจรครับ แต่ถึงจะเลวร้ายหรือบัดซบแค่ไหนพวกชาวบ้านก็ต้องยอมละครับ เพราะ Velen คือดินแดนที่ไม่มีราชาของอาณาจักรไหนเหลียวแล คนที่นี่ก็เลยต้องหาผู้คุ้มครองกันเองตามมีตามเกิด นางเฒ่าทั้งสามมีพลังเวทมนต์ที่ทรงพลัง แต่ดูจะต่างจากเวทของพวกนักเวทอยู่บ้างครับ พวกมันสามารถได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในป่า ผ่านหูที่พวกชาวบ้านนำมาสังเวยติดไว้บนต้นไม้ ทำให้ต้นไม้จำนวนมากใน Velen ทำหน้าที่เป็นเหมือนไมโครโฟนส่งข่าวตรงถึงพวกมัน แหมขี้เสือกจริงๆ การสังเวยหูนี้จะต้องทำทุกครั้งที่มีการขอความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษจากพวกมัน ก็ได้แต่หวังว่าคนที่นี่จะไม่ค่อยได้เจอกับปัญหาที่แก้เองไม่ได้นะครับ ไม่งั้นต้องขอความช่วยเหลือบ่อยๆนี่หูกุดกันทั้งหมู่บ้านแน่นอน นอกจากนี้พวกโครนยังสื่อสารกับสาวกของพวกมันผ่านทางภาพทอวิเศษที่ทำจากเส้นผมมนุษย์ และร่างทรงซึ่งเป็นทาสผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งป้าแกก็เป็นเมียของบารอนนะครับ ซึ่งมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องเช่นกัน นอกจากหูทิพย์แล้วพวกมันยังสามารถทำนายอนาคต ควบคุมชะตาชีวิตมนุษย์ รวมถึงมอบพรและสาปคนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด โดยแหล่งพลังหลักของพวกมันมาจากน้ำและผืนแผ่นดินของ Velen นั่นหมายความว่าไอ้พวกนี้จะทรงพลังก็ต่อเมื่ออยู่ในดินแดนนี้เท่านั้น และไม่สามารถออกไปไหนได้ตามอำเภอใจ พลังธรรมชาติทำให้พวกมันเป็นอมตะไม่มีวันตาย แต่สภาพสังขารร่างกายก็ผุพังลงตามกาลเวลา จึงมีความจำเป็นต้องปรุงยาวิเศษเพื่อชะลอวัย และทำให้พวกมันกลับไปมีร่างเป็นหญิงสาวได้อีกครั้ง ร่างนี้อาจจะเป็นร่างจำแลงครับ หรือไม่ก็เป็นร่างของพวกป้าแกสมัยสาวๆ แต่พวกมันอยู่มานานแค่ไหนถึงเปลี่ยนจากนี่เป็นนี่ก็คงต้องไปเดาอายุกันเองล่ะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่ยาวิเศษของพวกมันกันต่อครับ ยานี้ทำมาจาก ใช่แล้วครับ เนื้อมนุษย์ครับ นอกจากจะกินเด็กแล้ว พวกโครนยังกินผู้ใหญ่ด้วยครับ ในแต่ละปีพวกมันจะจัดงานเลี้ยงประจำปีที่เรียกว่างานซับบาตขึ้นที่ภูเขาบอลเมลเทนภูเขาหัวโล้นทางใต้ของ Velen ที่มีต้นโอ๊กโบราณขนาดยักษ์อยู่บนยอด พวกที่ไปร่วมงานก็มักจะเป็นสาวกที่จงรักภักดีต่อมัน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกชาวบ้านครับที่มารวมตัวกันที่หมู่บ้านเล็กๆตรงตีนเขา จากนั้นก็จะมีการคัดเลือกผู้ที่มีสิทธิ์ขึ้นไปพบพวกโครนบนยอดเขา ซึ่งก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คัดเอาเฉพาะพวกหล่อๆครับสวยๆสดๆ คนเหล่านี้จะกลายเป็นเครื่องจิ้มจุ่มครับ แต่ว่ากันว่าก่อนหน้าที่จะโดนกิน พวกนี้จะได้อบัจจมะจะอึมกึ๋ยกับพวกโครนในร่างสาวสวย หรืออย่างน้อยก็หวังว่าจะเป็นร่างนั้นนะ ว่ากันว่าคนเหล่านี้จะได้พบกับความสุขสุดยอดก่อนตาย เพราะพวกโครนมันหื่นครับ เห็นได้ตั้งแต่ตอนที่เจอกับแกรอไปครั้งแรกก็บอกเลยครับว่าอยากจะมีอะไรกับ witcher ด้วย แต่แม้แต่ขุนแผนแห่งมหาทวีปก็ต้องขอปฏิเสธอย่างสุภาพล่ะครับ ความหื่นนี้แสดงให้เห็นว่าพวกมันดูดพลังชีวิตจากเหยื่อของมัน เหมือนกับพวกซักคิวบัส จากนั้นพวกมันก็ฆ่าแล้วก็เอาศพมาเคี่ยวเป็นซุป เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีสารอาหารเสียเปล่า ทั้งพลังและอำนาจที่พวกโครนมีเหนือผู้คนทำให้พวกมันเป็นศัตรูที่ทรงพลังมาก เรียกได้ว่าเป็นเทพระดับย่อมๆก็ได้ครับ เป็นแบบเทพภูธรของชาวบ้านอะไรทำนองนั้นน่ะ แต่ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ยังต้องยอมซีรอราบให้กับพวกไวฮัน ซึ่งจะว่าไปก็เป็นแค่เอลฟ์นะ ถึงจะแข็งแกร่งทรงพลังแค่ไหนก็ยังมีเลือดเนื้อ โดนฆ่าตายได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วพวกป้าแกก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้น โดน witcher ฆ่าตายได้เหมือนกัน ซึ่งชะตากรรมก็กำหนดให้พวกมันได้มาตายใต้เงื้อมมือของ witcher สองพ่อลูกของเราล่ะครับ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่พวกมันมาเจอกับซีรีที่วาร์ปมายัง Velen และหลงเข้ามาที่บ้านของพวกมันโดยบังเอิญ เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วครับว่าซีรีเนี่ยมีสายเลือดของ Elder Blood อยู่ในตัว พวกมันเลยตัดสินใจที่จะตัดขาซีรีออกมากินสักข้าง ก่อนจะส่งตัวนางให้กับขุนพลอิเมริตของพวกไวฮัน แต่ซีรีแอบได้ยินซะก่อน ก็เลยหนีไปได้ครับ ในเวลาต่อมาครับ เพื่อแลกกับข่าวคราวของซีรี พวกโครนก็ได้มอบหมายให้แกรอไปกำจัดศัตรูเก่าแก่ของพวกมันใน quest The Whispering Hillock ซึ่งเป็นวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในต้นไม้ และความเป็นมาของเจ้าวิญญาณนี้ก็เป็นปริศนาไม่แพ้ความเป็นมาของพวกโครนเอง ซึ่งทางเกมก็เหมือนจะบอกเป็นนัยๆนะครับว่าเจ้าวิญญาณนี้เนี่ยเป็นแม่ของพวกโครนครับ โดยในเกมเนี่ยจะมีหนังสือที่มีชื่อว่า She Who Knows ที่บอกเล่าตำนานเกี่ยวกับจิตวิญญาณของผู้ปกครองดั้งเดิมของผืนป่า Velen ซึ่งเดินทางมาจากดินแดนอันห่างไกล ก่อนจะมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ และสร้างลูกสาวสามคนขึ้นมาจากดินและน้ำ ชาวบ้านหลายคนดูจะเชื่อในตำนานนี้ และจะนำเมล็ดพืชและมนุษย์ไปสังเวยแก่นางทุกฤดูใบไม้ผลิ แต่ไม่นานนางก็เริ่มเสียสติไปทีละน้อยจนถึงขั้นทำลายผู้คนและผืนแผ่นดินโดยไม่รู้ตัว ลูกสาวทั้งสามของนางจึงพยายามกอบกู้ดินแดน โดยการฆ่าแม่ของตัวเอง ฝังศพของนางไว้ในบึง แล้วขังวิญญาณของนางไว้ใต้ต้น Whispering Hillock ตำนานนี้จริงไม่จริงแค่ไหนไม่มีใครรู้แน่ครับ เพราะว่าเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วล่ะนะ เมื่อแกเราได้เจอกับวิญญาณต้นไม้นี้ก็เลือกได้ครับว่าจะฆ่ามันตามคำสั่งของพวกโครน หรือจะปล่อยให้วิญญาณของมันเป็นอิสระ เมื่อแกรอทำ quest เสร็จแล้วกลับมาที่บ้านของพวกโครน เขาก็วางหูไว้บนหิน และพวกโครนก็ออกมาต้อนรับแกรอแบบตัวเป็นๆ ซึ่งถ้าเราฆ่าต้นไม้นี้เด็กที่อยู่กับพวกแม่มดนี่ครับก็จะถูกกินเรียบเลยครับ แต่ถ้าเจ้าวิญญาณถูกปลดปล่อย พวกโครนก็จะลงโทษแอนนาเมียของบารอน โดยการสาปให้นางกลายเป็น Water Hag เนื่องจากนางเป็นคนปล่อยให้พวกเด็กหนีไปได้ งานนี้เราก็ต้องเลือกแหละครับว่าจะช่วยเมียบารอนหรือว่าช่วยเด็ก แต่ไม่ว่าแกรอจะฆ่าหรือปลดปล่อยวิญญาณของ Whispering Hillock พวกโครนก็จะเล่าเรื่องราวตอนที่เจอกับซีรีให้ฟัง ซึ่งแกรอฟังแล้วก็แบบเฮ้ยมึงจะกินลูกกูนี่หว่า ก็เตรียมจะ fight ล่ะครับ แต่พวกโครนบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะบู๊กัน พวกมันจึงล่าถอยไปก่อน จนกระทั่งเมื่อแกรอกับซีรีเดินทางกลับมายังบึงครุกแบกเพื่อมาฆ่าอิเมริตนายพลของไวฮัน พวกเขาจึงบุกเข้าไปในงานเลี้ยงประจำปีแล้วทำเนียนขึ้นไปถึงยอดเขา สองพ่อลูกตัดสินใจแยกกัน แกรอไปฆ่าขุนพลเอ็นแอล ส่วนซีรีต้องไปจัดการกับพวกโครนที่กำลังกินจิ้มจุ่มหัวคนในร่างสาวสวยอยู่ ก่อนจะคืนร่างกลับเป็นตัวอุบาทเหมือนเดิม เพื่อพยายามฆ่าและกินซีรี เนื่องจากพวกโครนเป็นสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ครับ ประเภท Relic เหมือนกับพวก fiend ที่พวกมันควบคุม น้ำมัน Relic Oil จึงน่าจะใช้กับพวกมันได้ผลครับ แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้ทดสอบเรื่องนี้นะ เพราะว่าคนที่ต้องสู้กับพวกมันเป็นซีรีครับ ซึ่งไม่มีน้ำมันให้ใช้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเคล็ดลับในการสู้กับพวกมันอยู่บ้าง ซึ่งถ้าใครสังเกตให้ดีนะครับ หรือไม่ก็ไปอ่านตามเว็บนอกเนี่ย ก็จะพบว่าพวกโครนแต่ละตนนั้นมีรูปร่างและ pattern การเคลื่อนไหว คล้ายกับ monster ศัตรูที่เราได้เจอในเกม โดย Weavess นั้นมีท่าแอนิเมชันและท่าโจมตีเหมือนกับ Water Hag Wispace มีท่าเหมือนกับ Foglet และ Brewess มีท่าเหมือนกับ Sylvan การสู้กับ Water Hag นั้นหลักๆแล้วเราก็ต้องระวังครับตอนที่มันดำลงไปใต้ดินแล้วโผล่ขึ้นมาโจมตี สังเกตได้ว่าก่อนที่มันจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยพื้นดินจะเป็นคลื่นกระเพื่อมเหมือนกับมีใครปาหินลงไปในน้ำ วิธีสู้กับ Wispace ที่ชอบหายตัวแบบ Foglet นั้น หลักสำคัญก็คือหลบครับ แล้วก็รอโอกาสสวนกลับ ส่วนตัวสุดท้ายคือ Brewess ที่ตัวใหญ่เหมือนกับซิลวานนั้น จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากครับ ข้อดีก็คือป้าแกจะไม่หายตัวไปไหน แต่ที่ยากก็คือมันจะโจมตีหนักจนไม่สามารถปัดป้องหรือฟันสวนได้ หลักๆก็คือเราต้องเต้นหลบเอาครับ แต่ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสำหรับซีรีครับที่เป็นลูกอีช่างสแปมการวาร์ป จากนั้นก็หาโอกาสฟันตอนที่มันหยุดโจมตี ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมากันสามตัว การต่อสู้มันก็จะนัวๆหน่อยดูหาโอกาสโจมตียาก ต้องคอยกะจังหวะให้ดี ถ้าเป็นแอดนิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นไอตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อนครับ พอเลือดแกเยอะสุดแถมตีหนักสุด แล้วค่อยไปจัดการอีกสองตัวที่เหลือ หลังการต่อสู้อันยาวนาน ในที่สุดซีรีก็สามารถฆ่าพวกมันไปได้สองตัว นั่นคือ Brewess และ Wispace แต่ตัวสุดท้ายที่บทเยอะสุดอย่าง Weavess นั้นกลับหนีรอดไปได้ โดยการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นฝูงอีกา แถมก่อนจะไปเนี่ยยังฉวยจี้ลูกหมาป่าที่ซีรีได้มาจากเวสซิเมียไปด้วย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ ยังไงเยนี่ก็ไม่พ้นมือของเราแน่นอน แต่ใครจะเป็นคนลงมือสังหารมันก็ต้องดูกันว่าเราได้ฉากจบแบบไหนนะ ถ้าซีรีตายในการต่อสู้กับไวท์ฟรอส แกรอจะเป็นคนออกตามล่าวิเวส เพื่อเอาจี้ซึ่งเป็นของต่างหน้าชิ้นสุดท้ายของซีรีและวิซิเมียคืนมา เขาไปเจอมันที่บ้านของมันกลางบึงครุกแบก ซึ่งมันก็เรียก monster มากมายออกมาช่วยสู้ แต่แกรอด้วยความคลั่งแค้นก็ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าครับจนกระทั่งจัดการปลิดชีพนางโคลนตัวสุดท้ายได้สำเร็จแล้วยึดจี้คืนมา แต่เขาว่ากันว่านี่เป็นฉากจบที่แย่ที่สุดนะครับ เพราะว่าถึงจะได้ของคืนมา แกรอก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้น ได้แต่นั่งซึมอยู่ในบ้านในขณะที่ monster เป็นฝูงล้อมวงเข้ามาเพื่อรุมฆ่าเขา ตายไม่ตายนี่ในเกมไม่ได้ confirm ครับ เราได้แต่ตีความกันไปเองนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางฆ่านางโคลนตนสุดท้ายนี้ได้ โดยไม่เจอฉากจบแบบแย่ และนั่นก็คือเรื่องราวของมนุษย์ป้าสามแม่ครัว โคลนแห่งบึงครุกแบก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Monsterpedia ตอนหน้า สวัสดีครับ